วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการเตือนใจตนทั้งหมด สิบเก้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องเป็นคนดีแต่โง่ เลือกรู้จักทำดีให้ทุกคน ข้อที่สอง ไม่ตัดสินคนอื่นจากคำพูดของอีกคน เพราะจริงๆ เราไม่รู้หรอกว่าความจริงเป็นยังไง ข้อที่สาม จัดแบ่งลำดับความสำคัญ เพราะบางคนเป็นได้แค่คนรู้จัก บางคนเป็นได้แค่เพื่อนที่เฮฮา บางคนควรหลีกหนีให้ห่าง และเก็บกัลยาณมิตรที่ดีไว้ให้ดีที่สุด ข้อที่สี่ ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะการให้ความเห็น อาจจะทำให้เรากลายเป็นหมาในภายหลังได้ ข้อที่ห้า ไม่นินทาลับหลังใคร ถ้ามีอะไรไม่พอใจพูดไปตรงๆ ข้อที่หก ไม่ทับถมคนที่ด้อยกว่า และไม่ต้องอิจฉาคนที่เหนือกว่า หรือไปพี่นอกพี่เทาใส่ ค่าของความเป็นคนเท่ากัน ข้อที่เจ็ด เวลาจะเลิกคบใคร ไม่ต้องบอกเลิก ไม่ต้องบอกเลิกคบกันไปเลย ถ้าเป็นเพื่อนทางโซเชียล ไม่จำเป็นต้องประกาศ ข้อที่แปด อย่าไปแสดงตัวเหนือกว่า อวดร่ำอวดรวย เพราะคนส่วนใหญ่จะหมั่นไส้มากกว่าชื่นชม ข้อที่เก้า ไม่จำเป็นต้องขว้างหินใส่หมาที่เห่าอยู่ข้างทางทุกตัว เสียเวลาชีวิต ข้อที่สิบ พวกสร้างภาพเยอะๆ ส่วนใหญ่คือคนที่มีปมด้อย ขอให้เข้าใจ สร้างเรื่องไหน ก็คือมีปมด้อยเรื่องนั้น ข้อที่สิบเอ็ด อย่าคิดจะให้ใครยืมเงิน ให้ไปเลยง่ายกว่า เพราะร้อยละเก้าสิบ เลิกคบกันแน่นอน ข้อที่สิบสอง ไม่ต้องสนใจว่าใครจะเกลียด เพราะไม่มีใครที่จะทำให้คนทั้งโลกรักเราได้ ต่อให้คุณจะดีเลิศแค่ไหนก็ตาม ข้อที่สิบสาม บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องให้อภัย แต่ถ้ามากไปก็ต้องมีตอบโต้บ้าง ข้อที่สิบสี่ คนจะทะเลาะกันก็ตอนที่มีผลประโยชน์มากเกินไป กับไม่มีผลประโยชน์แล้ว ข้อที่สิบห้า ลองไปนับดูซิว่า สิบคนในชีวิตที่สำคัญที่สุดคือใคร ถ้ามีมากกว่า ถือว่าความโชคดีของเรา แต่ถ้าน้อยกว่า ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่อยู่ในลิสต์ ข้อที่สิบหก ถ้าจะโกรธหรือเกลียดใคร ให้ดูที่เจตนา ถ้าเขาทำเพื่อเอาตัวรอด พอให้อภัย แต่ถ้าเขาเจตนาที่จะทำร้ายเรา คงให้อภัยไม่ได้ ข้อที่สิบเจ็ด ไม่มีใครรู้จักกันตั้งแต่เกิด ระยะเวลาไม่สำคัญเท่ากับการกระทำ ณ ปัจจุบันที่ทำให้กัน ข้อที่สิบแปด จงรักและเคารพคนที่เขาจริงใจกับเรา เพราะมันจะมีไม่กี่คนที่จะรู้สึกแบบนี้กับเรา ข้อที่สิบเก้า อยากให้เขาดีตอบ ทำให้เขาก่อน แต่ถ้าเขายังไม่รับ ก็ถือว่าไม่มีบุญวาสนาต่อกันแล้วค่ะ